ค่ะ น้ำตาลสองโจน ป้งปรุงรสนะรสดีชูรสใส่ ตา ทำใช้ค่ะ แกงปลาดุกกับชาพลูนะ ตั้งน้ำเตให้เดือดแล้วก็ไหลเกลืองลงไปแล้วก็ปรุงรสใส่เลยใส่ปลาใส่ปักไปเลยค่ะ อ๋อแล้วก็ มีกับข้าวอย่างเดียวไม่พอติ้มน้ำจุบคันทุกคนเนอะอ๋อแล้วก็ มีกับข้าวอย่างเดียวไม่พอติ้มน้ำจุบคันทุกคนเนอะใส่ปลาใส่ปักไปเลยค่ะ อ๋อแล้วก็ มีกับข้าวอย่างเดียวไม่พอติ้มน้ำจุบคันทุกคนเนอะ สุกแล้วจ้าทุกคนมาชิมรสกัน
ช่วยช่วยเลย
ได้ปลาปอบ้านได้ปลาดุกมาส่งตัวตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่าก็ได้มือนะคะนะได้มือกินได้เลยสำหรับ ฉบับ บันบ
ช่วยช่วยเลย
อ๋อแล้วก็ มีกับข้าวอย่างเดียวไม่พอติ้มน้ำจุบคันทุกคนเนอะ สุกแล้วจ้าทุกคนมาชิมรสกัน อ๋อแล้วก็ มีกับข้าวอย่างเดียวไม่พอติ้มน้ำจุบคันทุกคนเนอะเจ้านี้ ค่ะกับข้าวไม่ต้องใช้ข้าวนี่นะได้ปลาจากการไปลงกัดค่ะไปลงกัด เลยค่ะ น้ำตาลสองโจน ป้งปรุงรสนะรสดีชูรสใส่ ตา ทำใช้ อ้าว เครื่องปลอมแล้วจ้าทุกคนเครื่องปลอมแล้วนี่ฟันปัก ได้ปลาปอบ้านได้ปลาดุกมาส่งตัวตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่าก็ได้มือนะคะนะได้มือกินได้เลยสำหรับ ฉบับ บันบตามแต่ละบ้านโจบกันนะรถไหน ลายเกลืองเสร็จแล้ว เจ้านี้ ขากับข้าวไม่ต้องใช้ข้าวนี่นะได้ปลาจากการไปลงกัดกะไปลงกัด ค่ะ แกงปลาดุกกับชาพลูนะ ตั้งน้ำเตให้เดือดแล้วก็ไล่เกลืองลงไปแล้วก็ปรุงรสเสร็จเลยเออเบอร์นี้ทิมน้ำจุบไล่วันแล้วนะไม่มี ไม่ได้กินน้ำจุบนะแต่กินปลาเค็มกินไก่ดาวไก่เจียวอยู่ปะเนี่ยอ่านี่หน้าตาเจ้านี้ ขากับข้าวไม่ต้องใช้ข้าวนี่นะได้ปลาจากการไปลงกัดกะไปลงกัด ตามแต่ละบ้านโจบกันนะรถไหน ลายเกลืองเสร็จแล้ว อ้าว เครื่องปลอมแล้วจ้าทุกคนเครื่องปลอมแล้วนี่ฟันปั๊บ
ผมมันยิบได้มา
เนี่ยทุกคนเรามาเก็บจับลูกกันล่างบ้าน
สองตัวเย็ดๆได้ทั้งตีแกงเลยทุกคนเออน่า
เองกับปลาดุกนั่นแหละที่พอบ้านน้ามาได้ส่งตัวนั่นแหละกัน
แกงปลาดุกชะพลูตัวเดียว
นี่เก็บ
ตามแต่ละบ้านโจบกันนะรถไหน
ลายเกลืองเสร็จแล้ว
เนี่ยทุกคน
ผมมันยิบได้มาเรามาเก็บจับลูกกันล่างบ้าน
สองตัวเย็ดๆได้ทั้งตีแกงเลยทุกคนเออน่า
เองกับปลาดุกนั่นแหละที่พอบ้านน้ามาได้ส่งตัวนั่นแหละกัน
แกงปลาดุกชะพลูตัวเดียว
นี่เก็บ เออเบอร์นี้ทิมน้ำจุบไล่วันแล้วนะไม่มี ไม่ได้กินน้ำจุบนะแต่กินปลาเค็มกินไก่ดาวไก่เจียวอยู่ปะเนี่ยอ่านี่หน้าตา ใส่ปลาใส่ปักไปเลยค่ะ บ้านเรานะ ขาดอูมามิไปนิดนึงทุกคนจูรสจูรส ใส่หลายแซ่บหลาย เจ้านี้ ขากับข้าวไม่ต้องใช้ข้าวนี่นะได้ปลาจากการไปลงกัดกะไปลงกัด เล็บกรุดไปแล้ว
รอชิมรอชิมนะจ๊ะ
ซึ่งก็ มาเก็บจับลูกันจ้า
นี่ ปลาดุกพอบ้านไปอ้ามาทุกคนเออดักกัดดักกัดได้สองตัว
อ๋อแล้วก็ มีกับข้าวอย่างเดียวไม่พอทิมน้ำจุบขันทุกคนเนอะ ตามแต่ละบ้านโจบกันนะรถไหน ลายเกลืองเสร็จแล้ว อ๋อแล้วก็ มีกับข้าวอย่างเดียวไม่พอทิ่มน้ำจุบขันทุกคนเนอะ อ้าว เครื่องปลอมแล้วจ้าทุกคนเครื่องปลอมแล้วนี่ฟันปัก
อย่างดีกับข้าวเบอร์นี้รถเบอร์ลาเลยเด็กๆไปโรงเรียนแล้วค่ะ เอาเราไปเก็บจับตู้โต๊ะได้เล็บครุดมาแล้วนี่
ตามแต่ละบ้านโจบกันนะรถไหน ลายเกลืองเสร็จแล้ว
เล็บครุดรอชิมรอชิมนะจ๊ะนี่
ไปเร็ว ถึงกัน เรามาเก็บจับลูกันจ้า
ปลาดุกพอบ้านไปอ้ามาทุกคนเออดักกัดดักกัดได้สองตัว
บ้านเรานะ อ๋อขาดอูมามิไปนิดนึงทุกคนจูรสจูรส ใส่หลายเซบหลาย
เดี๋ยวไปล้างกัน
ปอมันยิบได้มาเรามาเก็บจับลูกันล่างบ้าน
เนี่ยทุกคน ช่องตัวเย็นเย็ดได้ทักตีแกงได้ทุกคนเออน่า
เองกับปลาดุกนั่นแหละที่ปอบาน้ามาได้ส่งตัวนั่นเลยกันนะ
แกงปลาดุกชะพลูตัวเดียว
นี่เก็บ เลว น้ำตีตั้งบนไฟแล้วค่ะเรามาแข่งกันเลยค่ะเลว น้ำตีตั้งบนไฟแล้วค่ะเรามาแข่งกันเลยค่ะ
เดี๋ยวไปล้างกัน
แกงปลาดุกกับชาพลูนะ ตั้งน้ำตีให้เดือดแล้วก็ไหลเกลืองลงไปแล้วก็ปรุงรสเสร็จเลย ปอมันยิบได้มาเรามาเก็บจับลูกันล่างบ้าน
เนี่ยทุกคน ช่องตัวเย็นเย็ดได้ทักตีแกงได้ทุกคนเออน่า
เองกับปลาดุกนั่นแหละที่ปอบาน้ามาได้ส่งตัวนั่นเลยกันนะ
แกงปลาดุกชะพลูตัวเดียว
นี่เก็บ อ๋อแล้วก็ มีกับข้าวอย่างเดียวไม่พอทิ่มน้ำจุบขันทุกคนเนอะตามแต่ละบ้านโจบกันนะรถไหน ลายเกลืองเสร็จแล้ว ค่ะ แกงปลาดุกกับชาพลูนะ ตั้งน้ำตีให้เดือดแล้วก็ไหลเกลืองลงไปแล้วก็ปรุงรสเสร็จเลยค่ะ น้ำตาลสองโจน ป้งปรุงรสนะรสดีชูรสใส่ ตา ทำใช่อ๋อแล้วก็ มีกับข้าวอย่างเดียวไม่พอทิ่มน้ำจุบขันทุกคนเลยค่ะ น้ำตาลสองโจน ป้งปรุงรสนะรสดีชูรสใส่ ตา ทำใช่อ๋อแล้วก็ มีกับข้าวอย่างเดียวไม่พอทิ่มน้ำจุบขันทุกคนเนอะ เจ้านี้ ขากับข้าวไม่ต้องใช้ข้าวนี่นะได้ปลาจากการไปลงกัดกะไปลงกัด
ตามแต่ละบ้านโจบกันนะรถไหน นี่
ลายเกลืองเสร็จแล้ว
ดูช่วยช่วยเลย